รถแห่คลาสสิกนะครับ ไปแห่เมื่อก่อนฝนตกนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะทำความสะอาดครับ ใบไม้เต็มอาญาอยู่ครับ ใบไม้เต็มเลย รถแห่คลาสสิกเขานะครับเป็นธรรมดาครับ นะฮะ เครื่องเสียงนะครับ รถแห่คลาสสิก เสือนอนกินนะครับ ฝนตกบ่ทันละเป่านะครับหลังจากแห่มาบ่ทันละเป่าเด้อ มันก็ต้องค่อยเป่านะครับเนาะ แล้วว่า ลำโพง นะครับลำโพงนี่สามารถกันน้ำได้อยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ระหว่างนะครับถ้าตกแห้งก็ ตกได้ลิ้นนี่พอได้อยู่เพิ่นว่านะครับของเอกซาวเนาะ ก็สิทำการเป่ามืออื่นเตรียมตัวนะครับมืออื่นนี่ มืออื่นนี่เตรียมตัวนะครับเตรียมตัว ไปแห่ที่บ้านน้องเรือนะครับ นะครับบ่ทันละเป่า อยู่ว่ามันถือฝนนะครับปกติฝนตกใส่นี่เขาก็ต้องทำความสะอาดเป่าเนาะพี่น้องเนาะ เป่าลำโพงเป่าเครื่อง ปั่นนะครับที่มีน้ำกระเด็นใส่ เป่าเครื่องเสียงนะครับ ส่วนลำโพงตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้สิเฮ็ดเป็น ชุด อ่า ชุดน้อยชุดแบบว่าล้อเลื่อนนะครับ ตู้ตัวนี้เป็นของ เอกซาวนะครับเอกซาวจังหวัดชัยภูมินะครับ เป็นตู้ three in one นะครับเนี่ยตู้ three in one เนาะพี่น้องเนาะ นะครับจะมีแหลมกลางสิบสองนะครับแล้วก็ sub bass ครับ sub bass อยู่ใต้นะครับ เป็นเทอร์โบนะครับตัวนี้ sub bass เป็นเทอร์โบแล้วก็กลางแหลมนะครับ อยู่ในตัวเดียวกันเขาเรียกว่า three in one ของเอกซาวนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นกลางแหลม นะครับกลางกับ horn load บ่ผิดนะครับกลางกับ horn load นะครับเป็นตู้ กลางปากสิบสอง horn load นะครับ นะครับข้างในก็จะเป็นโฟมนะครับเป็นเอกซาว นะครับ A ขีด L หนึ่งสองนะครับอืม นะครับ หลายปีที่ผ่านมา ประมาณสอง สองสามปีนะมั้งตัวนี้ครับ กะไข่แนงเล่าอยู่เด้ครับเนาะ ซึ่งอ่าตู้พวกนี้แถมมาน้ำรถครับ ตะกี้มันเป็นรถกระบะไปเฮ็ดน้ำบริษัทเอกซาวนะครับ พอดี อ่า รถกระบะไปไม่ได้นะครับเป็นรถกระบะป้ายแดงนะครับเพิ่นเสียดายรถนะครับก็เลยได้เปลี่ยนโยกย้ายเครื่องเสียงจากรถกระบะ ที่ทำจากเอกซาวนะครับมาใส่เป็นรถหกล้อนี่นะครับ